สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คนเดินป่าจะพามาเดินป่าหาเก็บเห็ดครับ จากคืนนี้ฝนตกวันนี้ก็จะมา หาเก็บเห็ด เก็บเห็ดในป่าแถบนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นครับว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่า ไปครับหาเก็บเห็ดด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมมาหาเก็บเห็ดในป่า เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าครั้งนี้ครับ หาเก็บเห็ดในป่า ไม่รู้จะเจอเห็ดอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกัน ว้าวซุ่มเจอแล้วครับ เห็ดนางฟ้าครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าขึ้นตามตอไม้ครับตอไม้แห้งครับ ท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าดอกสวยๆครับ ขึ้นตามตอไม้แห้งครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดนางฟ้า ขึ้นตามตอไม้แห้งครับ ตามตอไม้แห้งในป่าเห็นไหม เห็ดนางฟ้าดอกสวยๆเลย ครับ ท่านผู้ชม หมานๆแล้วครับวันนี้ครับเจอเห็ดนางฟ้าครับ นะครับเราเดินหาเห็ดกันต่อเห็ดในป่า เจอครับท่านผู้ชม เป็นเห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางฟ้าขึ้นตาม ขอนไม้แห้งในป่า ฝนตกมาหลายวันเห็ดนางฟ้าออก ขึ้นตามขอนไม้แห้งๆครับสวยงามมากครับหมานนะครับวันนี้ครับเจอเห็ดครับ ดอกสวยๆครับ เห็ดขึ้นตามขอนไม้แห้งครับ สวยงามครับ เห็ดดอกงามๆนะครับ ออกตามขอนไม้แห้ง เห็ดนางฟ้า ครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าดอกสวยๆครับ หมานนะครับวันนี้ครับได้เห็ดครับ โอ้ชมเจอแล้วครับ เห็ดนางฟ้าครับท่านผู้ชม ดอกสวยๆนะครับขึ้นตรงขอนไม้แห้งครับ ดอกงามๆครับเห็ดนางฟ้า ครับท่านผู้ชมเห็ดนางฟ้าขึ้นขอนแห้ง สวยงามมากครับ หมานๆแล้วครับวันนี้ครับ ได้เห็ดนางฟ้าครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปเดินหาเห็ดในป่าแถบนี้กันต่อ โอ้ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าครับ ขึ้นอยู่ตอไม้แห้งครับ ดอกสวยๆงามๆนะครับ ขึ้นอยู่ตอไม้แห้งครับ หมานๆนะครับวันนี้ครับ เจอเห็ดนางฟ้าครับ ขึ้นอยู่ตอไม้แห้งนะครับ ครับ เห็นดอกงามๆนะครับ เห็ดนางฟ้าครับ สวยงามมากครับ ครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าขึ้นอยู่ตอไม้แห้งครับ ฟ้าดอกงามครับ หมานๆครับวันนี้ครับ ครับ เห็ดดอกสวยๆครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นกอใหญ่เลยครับ ครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ เห็ดนางฟ้าครับ ตรงนี้ได้แกงนะครับ เห็ดนางฟ้าครับ แกงอร่อยครับ เห็ดนางฟ้า แกงใส่น้ำปลาร้าหน่อย อร่อยมากครับ ใส่ใบชะอม เจอแล้วครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าครับ สวยงามมากครับ ออกตรงตอไม้แห้ง เห็ดนางฟ้าออกตรงตอไม้แห้งครับ ตรงนี้ชุดใหญ่เลยครับ สวยงามครับท่านผู้ชม ดอกงามๆทั้งนั้นนะครับ ครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าครับ ช่วงฝนตกครับ เห็ดนางฟ้าออกตามขอนไม้แห้งครับ ครับ ดอกสวยงามมากครับ เห็ดนางฟ้าครับ สวยงาม หมานๆนะครับวันนี้ครับ ได้แกงเห็ดแล้วครับ ช่อใหญ่เลยครับ ท่านผู้ชม วันนี้ได้แล้วครับ เห็ดนางฟ้าครับ ดอกสวยๆครับ เห็ดดอกสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ เห็ดนางฟ้าครับ หมานๆนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินหาต่อ โอ้ เจอแล้วครับท่านผู้ชม ครับ เห็ดนางฟ้าทั้งนั้นครับ ตรงตอไม้ครับ ดอกสวยๆครับ นะครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นตามขอนไม้แห้งครับ เห็ดนางฟ้า ครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าดอกสวยๆครับ ขึ้นขอนไม้แห้งครับ ครับ ครับท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ตอไม้แห้งครับ เห็ดนางฟ้าครับ ดอกสวยๆครับ ตรงนี้ก็ช่อใหญ่เลยครับ สวยงามมากครับ หมานๆแล้วครับวันนี้ครับ ได้เห็ดนางฟ้า ช่วงนี้ช่วงฝนตกครับ เห็ดออกเยอะครับ เดินหาเห็ดกันต่อ หาเห็ดตามขอนไม้แห้งครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้าทั้งนั้นเลยครับ ดอกสวยๆครับ ขอนไม้แห้งครับ ออกตามขอนไม้แห้งครับ เห็ดนางฟ้าครับ สวยงามมากครับ ท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้า สีขาวสวยงามมากครับ ขึ้นตามขอนไม้แห้งครับ นี่ครับ เห็นดอกงามๆครับ เห็ดนางฟ้าครับ นางฟ้าขึ้นตามขอนแห้งครับ ขอนไม้แห้งในป่าครับ สวยงามมากครับ วันนี้มันๆแล้วครับ เจอเห็ดนางฟ้า ชม ดอกงามๆครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็สวยงามมากครับ เห็ดดอกงามๆครับ ตรงนี้ดอกกอใหญ่เลย ก็สวยงามครับ ได้แกงนะครับวันนี้ครับ เห็ดนางฟ้าครับ ครับท่านผู้ชม ได้เห็ดนางฟ้าไปแกงครับ วันนี้ได้เยอะพอสมควรครับ พอแกงครับ ได้แค่นี้ก็พอแกงครับ เห็ดนางฟ้าครับ ดอกสวยงามทั้งนั้นนะครับ ได้เยอะพอสมควรครับ ท่านผู้ชม วันนี้เรามาหาเห็ดในป่านะครับ วันนี้ก็ได้เห็ดนางฟ้าครับ ฟ้าดอกสวยๆครับ นะครับ วันนี้ก็ได้เห็ดนางฟ้าไปแกงนะครับ แกงอร่อยมากครับ เห็ดนางฟ้าในป่าธรรมชาติครับ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาหาเห็ดในป่า วันนี้ก็ได้เห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางฟ้าไปแกงครับ ดอกสวยงามครับ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ พอได้แกงครับ ดอกงามๆครับ วันนี้ก็ได้เห็ดครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับ ยุงเยอะมากครับในป่าช่วงนี้ครับ ช่วงฤดูฝนยุงเยอะ วันนี้ก็ได้เห็ดจะกลับบ้านครับ ฝากทุกท่านเข้ามารับชม ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจคนเดินป่ากันคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอติดตามคลิปต่อไปครับว่าจะทำอะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ครับ กลับบ้านนะครับ ได้เห็ดไปแกงครับ ครับ กลับบ้านครับ ได้เห็ดไปแกงนะครับ กลับบ้านครับผม